เขียนนี่เขียนนี่
เมื่อมุ้เจ้าไปบ่เมื่อเจ้าไปบ่
นี่
อ่า
อยู่กันเลย
เออเนี่ยเห็นไหมนี่ดูก่อนเนี่ยดูดูพี่เขาทำเนี่ยพี่เขาทำเนี่ยเนี่ย
กำ
แต่ว่ามันแคบ
เออพี่พลอยทำเนี่ยเก่งนะพี่พลอยเก่ง
กำ
จ้านี่
นุ่นนุ่น
เออ no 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 ห้ามไปใส่ปาก no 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 ไม่ได้
ตา
อืมไม่ได้นะนี่ตา
ตา
อืม eye eye ตา
หู
อือหู หูภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่รู้
ตาตาตา
อืมตาตาอันนี้มือไหมลูกใช่มือไหมนี่
ม
มือ
นุ่น
อันนี้แขน
ยัน
เออแขนอันนี้คอ
ห
อันนี้หูเออหูอันนี้อะไร
ู วีว
ไม่ไม่บีหรอกบีเดินเฉยๆเดินไล่ฆ่ายุงเนี่ยยุงอยู่ข้างนอกน่ะ
มาเอามาเขียนแขนในลูกหน่อยเร็ว
คือคือเห็นยายบีแล้วจะง่วงละ
มันแข็ง
อ๋อก็ก็ก็มันเขียนใหญ่
เขียน
จะง่วงแล้ว สักครู่
โอ๊ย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 จะมาเขียนจังไหน เอามาหอมแก้มนะหอมแก้มนะ
อืม
หิวเข่าบ่หิวเข่าบ่
กินอันอันอันทั้งกินทั้งอันนั้น
แข็ง
หิวเข่าบ่ค่ะ
เขียน
เขา
เอินอ่านเร็วอ่านลงอ่าน
เก่งจังเลยขอบคุณค่ะ
ลงมาเถิน
เจ้าเบิ้งหมดอ่ะโอ้ยเอ้ย
พ่อ
เวลาอยู่
พ่อ
ใกล้ <laughs> ลุ้นทุกที <laughs> อยู่ใกล้กันยันกันบ่ใช่เขาจะเขาจะแย่งของกัน
ตรงนี้
เออ
ลุงเขียนคิวให้ลุงเขียนคิวให้
<laughs> เสียงหัว
เอาเอาเอาคิวมานี่ลุงเขียนให้ แต่งหน้าให้
โอ้ยมันจังจะใส่โทรศัพท์
เออ
เอ้ยจังจะ
เออเอาทาปากเออเออ
ใครมันโอ๊ย เตะ
เตะสิน้องเรา
เตะโอ้ย
เอาเอาเขียนคิวเขียนคิว
อีอี
อย่าแย่งกันใครจะเอายกมือขึ้น
เย้
หนูมาเอากับลุงหนูเอากับอะไรกับลุงนะคะ
เย้
อย่าไปเขียนตรงนั้นนะไม่ได้นะลูกไม่ได้ไม่ได้ไปเขียนข้างผนังไม่ได้ มันจะมาจูมันจูมันจูมันจู อ่า ยา ยา ยา
เอาผู้ใดซื้อหัวอาหารไป
หนูนี่แหละ
ผู้ใดมีหมา
ไลออนไง
เดี๋ยว
ซื้ออาหารหมาอยู่ที่นี่มันมันถูกกว่าอยู่บ้านไหม มันถูกกว่าก็เลยซื้อจากนี่ไปเลย
มันก็อยู่ไกลโรงงานมันเนาะ
เออ โอ้ยยุงยุงโอ้ยโอ้ยยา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 ยยุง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 ไปแล้วนี่มึงนี่ โอ้ยนี่ไงนี่ไงว้ายตายอีหลีอ่ะเอ้า โอ้ยมันมากัดอีหลาบ่ได้เดี๋ยวนี่ยายต้องตีให้ อะไรอะ ยายย่า ย่าดุคนหน่อยคนมาเขียนกระจกหมดแล้วย่า
เอาเอาเอาเขียนทำไมลูกเขียนทำไม
นี่นั่นนู่นนู่นนู่น
ถ้าถ้าพูดไม่รู้เรื่องย่าเอาดินเข้าป่าไปนะ
นู่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ย่าตีหน่อยย่า
เอามานี่เอามาเลย
เออ ไม่บอกไม่ฟังอ่ะย่าดุหน่อยย่า
ย่าจะเอาดินเข้าป่า
ไม่นะไม่นะไม่ ฟังนะฟังนะมันจะมีตัวอะไรอยู่ออกมาเฮ้ยเฮ้ยมึงเจ้าเบิ้ง เออมึงเจ้าเบิ้งผาผนังข่อยดูมึงเจ้าเบิ้ง เออมึงเจ้าเบิ้ง เฮ้ยมึงเจ้าเบิ้ง เจียนหนากัน เฮ้ย ยายบีจะมายายบียายบี ยายบีมาแล้วยายบีมาแล้วยายบีมาแล้ว
เอาเอิดอาดไหมเอิดอาดไหมเร็วๆ
ฮะ ยายบีมาแล้วยายบียายบีดุเลยยายบียายบีเป็นคนทำความสะอาดนี่ยายบี
ว้าย เบิกอาดยกลูกตีเอง
นั่นนี่
เสียอยู่ใส่ปะ
นั่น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 ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยญาติญาติญาติ
ตีคนมากันนะตีคนมากันนะ
เสียอยู่ใส่ปะนี่บอกนี่บอกนี่บอกผู้ใดเขียนใครเขียน
มาแล้ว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 
ใครเขียน ใครเขียนใครเขียนใครเขียน ใส่อีกคนหนึ่งอยู่ใส่
ยี่บีพูดยี่บี
ตีดากกันนี่ตีดากกันนี่เขียนตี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 นั่นมันยังเขียนอีกอยู่ยังเขียนอีกอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิกัน
นี่ ยังเขียนไหม
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัว
โอ้ย
เอิดอ่านมาซอยคุณ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอิดอ่านมาซอยเร็ว
สีแล้วสีเริ่มเริ่มสีแล้วคือโอ้ไปแย่งไอ้เราย้ายของเขาไปไหนทำไม เอาลูกอ่ะอ่ะเอามานี่มานี่มานี่เห็นไหมไหม